สวัสดีค่ะ พบกับเวลา สาม นาทีที่เต็มอิ่มด้วยสาระดีๆกับเรื่องเกษตร วันนี้เราขอปิดท้ายการเดินทางที่จังหวัดน่านด้วยเรื่องของการอนุรักษ์และขยายพันธุ์ต๋าวหรือลูกชิดค่ะ จังหวัดน่านเป็นแหล่งสำคัญในการให้ผลผลิตต๋าวหรือลูกชิด แต่ปัจจุบันได้มีการนำเข้าจากต่างประเทศสูงมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุก็เนื่องมาจากต้นต๋าวมีจำนวนลดน้อยลง เพราะเป็นพืชที่ออกดอกให้ผลเพียงครั้งเดียวแล้วก็ตาย บวกกับการเก็บผลผลิตส่งขายของชาวบ้านนั้นยังไม่ได้คุณภาพดีเทียบเท่ากับผลผลิตที่นำเข้าจากต่างประเทศ ทางสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตน่าน จึงได้มีโครงการขยายพันธุ์ต้นต๋าวเกิดขึ้น โดยมีศาสตราจารย์อนุชาจันทรบูรณ์ หนึ่งในผู้รับผิดชอบโครงการเป็นผู้เข้ามาดูแลและให้ความรู้กับชาวบ้าน ที่มีอาชีพการเก็บผลผลิตต๋าวหรือลูกชิดขาย ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเก็บผลผลิตต๋าวส่งขายอย่างมีคุณภาพ รวมไปถึงทางสถาบันเองก็ได้มีการเพาะขยายพันธุ์ต้นต๋าว ซึ่งต้นกล้าต๋าวจะถูกเพาะในถุงดำจนมีอายุได้ประมาณ สาม เดือน ก่อนที่จะถูกนำกลับไปปลูกในป่า นอกจากนี้แล้วก็ยังได้มีการดำเนินโครงการขุดถอนต้นต๋าวที่เป็นต้นกล้าอายุประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีที่ขึ้นเบียดกันในป่านำไปปลูกลงในถุงดำแล้วอนุบาลจนตั้งตัวได้ดี และแข็งแรงพร้อมปลูกได้ ก็จะถูกนำกลับคืนไปปลูกในป่าเพื่อให้เจริญเติบโตและให้ผลผลิตในอนาคตค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็คงต้องรอเวลาให้เจ้าต้นต๋าวได้เจริญเติบโตในอีก สิบห้าถึงสิบแปด ปีข้างหน้า แต่ก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าผลผลิตต๋าวจะสามารถทำรายได้แต่ละปีเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อครอบครัวค่ะ
ในขั้นตอนแรกๆเราเราก็ไม่ได้ช่วยเหลืออะไรมากนัก ในตอนแรกเราจะศึกษาเกี่ยวข้องกับสายวิทยาศาสตร์เป็นส่วนเป็นหลัก แต่พอหลังๆมามันมีวิถีชีวิตของชาวบ้านเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยว่าตอนหลังๆมาส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องกับการการกินการอยู่ของชาวบ้านที่เกี่ยวข้องกับต๋าว พอจำนวนต้นต๋าวมันลดลงไป ชาวบ้านจะอยู่ยังไงจะกินยังไง ในที่สุดชาวบ้านก็ต้องเมื่อก่อนชาวบ้านไม่เคยไม่เคยคิดที่จะปลูกทดแทนเราก็พยายามที่จะมามาให้ความคิดเขาว่าตอนนี้มันลดลง สร้างความตระหนักให้เขาคือราชมงคลพยายามที่จะจุดประกายให้ให้ชาวบ้านเขาได้คิด คิดด้วยตัวเอง ถ้าเราไปคิดนำเขาก็ความยั่งยืนก็จะไม่เกิด
นับว่าเป็นเรื่องดีอย่างมากนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจกันขยายพันธุ์ต๋าว รับรองได้เลยค่ะว่า ในอนาคตต้นต๋าวหรือลูกชิดจะกลับมามีบทบาทในตลาดบ้านเราสูงขึ้นแน่ๆค่ะ แล้วกลับมาพบกับสาระเกษตรดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ